เป็นอะไรคะเป็นอะไร
ผมก็ไม่แน่ใจครับผมเลยบอกไม่ถูกเหมือนกันครับ
แต่เห็นเขาบอกว่าเคมีเราเข้ากันดีมาก
ใช่ เหรอครับก็
ใช่
ดีครับผมว่าน้องเขาก็เก่งด้วยแล้วก็ ทำงานกับน้องรู้สึกว่าทำงานง่ายด้วยอะไรอย่างงี้ครับน้องน่ารัก
แฟนๆเลยอยากเห็น
จิ้นไปอีกแล้ว
อ๋อครับยินดีครับ
กลัวคนจะมาเชียร์นอกจออีกไหมคะ
โอ๊ยไม่เป็นไรครับผมว่าการเชียร์มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่แบบว่าคนเชียร์กันได้อะไรอย่างงี้ครับ
เชียร์ไปเชียร์มาแฟนจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
อ๋ออาจจะไม่ครับ
คือเคลียร์ไปแล้วเหรอ
อ๋อ
คือเคลียร์กันมาแล้ว
ไม่ได้เชียร์แต่เป็นเรื่องความเข้าใจอะไรอย่างงี้ครับใช่
จริงๆได้มีอธิบาย
ครับ
อะไรให้แฟนฟังบ้างไหม
คือผมว่าด้วยตัวเนื้องานถ้าเราทำงานกันแบบบริสุทธิ์ใจมันจะไม่มีอะไรอยู่แล้วแต่ว่า สิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกแบบฟินกันได้คือมันเป็นเรื่องเคมีมากกว่าซึ่งผมว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหา
แต่ feedback ดีขนาดนี้แฟนๆเลยอยากเห็นเล่นละครด้วยกันจะมีโอกาสไหมคะ
มีต่อไหมฮะ
โอ๊ยมีโอกาสไหมอาจจะตอบไม่ได้แต่ถ้าผมว่ามีโอกาสนี่ผมก็ยินดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกว่าทำงานกับน้องมาผมรู้สึกว่า สบายใจอะแบบว่าน้องก็เก่งแล้วก็ทำงานกันง่ายอะไรอย่างงี้
อืม
ต่อ
ครับ
ถามในเรื่องบ้านหน่อยเป็นไงฮะตอนนี้
ไปถึงไหนแล้วครับบ้าน
บ้านที่ทำเออ
อ๋อกำลังทำครับผมก็น่าอยู่ในช่วงลงเสาเข็มอะไรอย่างงี้ครับ
อืม อืม
คือเริ่มเลยเริ่มใหม่ๆเลย
เริ่มแล้วครับเริ่ม
งบเท่าไหร่
เนี่ย
งบขอไม่บอกครับ
แพงมากไหม
เห็นบอกว่า 20เลยเหรอฮะ
ก็นิดหน่อยครับ ก็ตามกำลังเพราะว่าไม่ได้ทำให้ตัวเองทำให้พ่อแม่มากกว่า
แต่ก่อนหน้านี้เราบอกว่า20นี่คือ20อยู่ไหมฮะ
คือบางครั้งพอเป็นเรื่องบ้านอะครับมันประเมินราคากันยากเพราะว่ามันด้วยแบบสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับมันหลายอย่างก็เลยมันระบุเป็นราคาที่แน่นอนไม่ได้มากกว่า
อันนี้คือรวมที่ด้วยหรือว่าที่มีอยู่แล้วที่เก่า
มีอยู่แล้วครับ
เอาที่เก่า
ใช่
อันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของเราคนเดียวเลยหรือเปล่า
ทั้งหมด
รู้สึกไงบ้างภูมิใจขนาดไหนที่แบบมีจะมีบ้านให้ครอบครัวได้แล้ว
คือแบบ
ภูมิใจนะครับผมว่ามันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราได้ตอบแทนพวกท่านแบบจริงจัง
คุณพ่อคุณแม่ไงบ้าง
ก็ปลื้มใจแล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า เราได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันให้ท่าน
แต่คนก็แบบว่าเอ้ยเร็วเหมือนกันนะสำหรับเราเพิ่งทำงานแต่ก็คือ
เออ
เท่านี้เอง
แบบได้เงินขนาดนี้สร้างบ้านขนาดนี้
ผมว่ามันอยู่ที่โอกาสมากกว่าคือถ้าเกิดคนเรามันมีโอกาสเนี่ย ตอบแทนท่านไปเถอะครับแบบว่า
อืม
แบบในช่วงที่เราไหวอยู่อะไรงี้
เราเหนื่อยมากขึ้นไหมในการทำงานเพราะว่าเราเตรียมเงินเยอะ
อ๋อ คนละส่วนกันครับปีนี้งานเยอะขึ้นแต่ว่าไม่ได้เป็นเพราะว่าทำบ้านเลยต้องทำงานเยอะอะไรอย่างงี้ครับใช่
อา อา อืม
คือเงินที่ทำบ้านนี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่มีอยู่แล้วแล้วก็ท
ต้องเก็บเพิ่ม ที่เก็บไว้แล้ว
ครับ
ต่อหลังจากนี้เราต้องทำงานเยอะขึ้นไหม
ปีนี้งานเยอะครับเพราะว่าเหมือนกับว่า project แต่ละอันที่ผู้ใหญ่แบบว่ายื่นให้มาเนี่ยผมสนใจหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีถ้าผมจะรับไว้แล้วก็เต็มที่กับมันครับ
อืม อืม
ไม่กลัวคนมองว่าแบบรับงานเยอะ
เราจะต้องจัดสรรเวลากัน เออ
เพื่อเอาเงินไปสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนครับคือ เป็นเรื่องบทที่น่าสนใจแล้วก็เป็น project ใหม่ที่เป็นผู้ใหญ่ที่เราอยากร่วมงานด้วยอยู่แล้ว
มันจะกระทบกับการเรียนของเราไหมต่อ
กระทบไหมปีนี้ค่อนข้างไม่ค่อยกระทบครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีวิชาที่ fix ว่าเราต้องเรียนเป็น project ทำมากกว่า
อืม อืมตอนนี้เหลืออีกเยอะไหมครับเรื่องเรียน
เยอะครับ
เรื่องนี้เหลืออีกเยอะไหมต่อ
อันนี้ผมตอบตรงไปไหม <laughs>
<laughs>
ก็เยอะครับพอตัวครับ
อืม
กลัวจบไม่ทันเพื่อนไหมคะ
อ๋อจริงๆก็
ไม่ทันอยู่
โอ้โฮ
ไม่ทันเลยเหรอ
เป็นเสียงที่ดีครับก็จริงๆแล้วก็ช้ากว่าคนอื่นนิดหน่อย
แต่ว่าไม่น่าเกลียดเนาะ
ไม่ครับส่วนใหญ่แล้วครูที่คณะให้กำลังใจผมว่ามันไม่น่าเกลียดหรอก
เรามีวิธีการแบบว่าตามงานยังไงบ้าง
ก็เสร็จงานก็รีบเช็กกับเพื่อนว่าแบบว่ามีงานอะไรบ้างแล้วก็ถ้าไปหาเพื่อนได้ทันทีแบบไปช่วยกันทำได้ก็ไปเลย
อืม ต่อถามเรื่องสัญญาหน่อยตอนนี้สัญญากับทางนาดาวยังมีอยู่ไหม
มีอยู่ครับเหมือนเดิม
อืมหลายคนมองว่าช่วงนี้ต่อรับงานทางช่อง3เริ่มขึ้นเหมือนกันว่าทางช่อง3 จะดึงตัวเราไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมว่าเป็นด้วยเรื่องโอกาสที่ผู้ใหญ่เมตตาเรามากกว่าแล้วก็
อืม
ไม่ได้มีแค่ช่อง3แต่ว่าผมก็ยังทำกับแกรมมี่ด้วยอะไรอย่างงี้ครับก็ผมว่าปกติมากกว่าเราก็ยินดีร่วมงานกับทุกค่ายครับผม
อา อืม
สัญญาเหลืออีกกี่ปีคะ
ไม่ชัวร์นะครับประมาณ2 2เหรอครับ2หรือ3ประมาณนี้ครับ
อืม
แต่ว่ายังไงก็น่าจะเซ็นต่อ
ก็เดี๋ยวเป็นเรื่องคุณพ่อคุณแม่คุยกับ
อืม
ทางค่ายมากกว่าแต่ว่าเราก็ให้เกียรติค่ายเหมือนเดิม
อืม
ณตอนนี้ก็คือรับงานสามารถรับงานข้างนอกได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่คือเหมือนกับว่า GDH เราไม่ได้จำกัดว่าแบบทำงานได้แต่กับในค่ายคือเรายินดีที่จะให้ผมไปแบบทำงานกับทางนอกค่ายด้วยแล้วก็ มันเป็นสัมพันธ์ที่ดี
โอเคนะครับ